หลักการบริหารจัดการที่ดี มีความโปร่งใสนะครับ เป็นปัจจัย 20 ประการในการที่จะ ให้องค์กรปกครองท้องถิ่นดำเนินการ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆบทบาทของการตรวจสอบการแนะนำจากผลการตรวจสอบ โครงการนี้ได้เริ่มต้นในปี 2000 มีธรรมาภิบาล จะทำได้อย่างไรบ้างนอกจากการตรวจสอบปกติของเรานะครับ ประกอบ
เลยนะคะที่ครอบครัวเกาะคาได้ รางวัลจากสตง.เพราะว่าสตง.ไม่เคยให้ใครค่ะรางวัล เรามีแต่ข้อสังเกตนะคะเพราะรางวัลนี้ไม่ใช่ของท่านนายกคนเดียวนะคะไม่ได้ขององค์กรเป็นของครอบครัวเกาะคาทุกคนนั้นขอชื่นชมยินดีด้วยค่ะก็หวังว่า รางวัลเกียรติยศนี้นะคะจะรักษาไว้ได้ยาวนานนะคะ
ในเรื่องการเสริมสร้างธรรมาภิบาลขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับ
แสดงความยินดีด้วยนะคะทางเทศบาลค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเล่มรายงาน นะคะ
ครับ
นี่เป็นภาพแห่งความปิติยินดีนะคะค่ะ
ต้อง ขอขอบคุณนะครับ คู่กันมาโดยตลอดเพราะว่าเรา
ใช่ค่ะ รวมทั้งเป็นคณะกรรมการพัฒนาแผนพัฒนาด้วยนะคะ
ขอผู้ชายด้วยนะครับ
ค่ะ
พนักงานผู้ชายช่วยรับหน่อยนะครับ
ท่านสจพิเชษฐ์อินอยู่ของเรานะคะค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะท่านเลยค่ะนะคะร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ นะคะค่ะ ค่ะหลังจากคุณยายสมนะคะจะมอบพระเครื่องให้กับท่านรักษาการนะคะค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะค่ะเกิดขึ้นนะคะจะเกิดขึ้นไม่ได้เพราะถ้าปราศจากนะคะวันนี้เป็นภาพแห่งความยินดีนะคะแล้วเรารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะในวันนี้
ประจินจะผอ.กองคลังนะครับเชิญท่านสท
ใช่ค่ะเชิญเลยนะคะ ขอขอบพระคุณนะคะที่ทำให้เทศบาลตำบลเกาะคาได้รับรางวัลนี้ด้วย
ชุมชนของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
มาถ่ายรูปร่วมกับท่านนายกหน่อยนะครับชุมชนนะครับ
ใช่ ได้เลยนะคะได้เลยถือว่าเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนนะคะ